I wanna take you to a place not very far.
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย CHANAKAN นะครับ แล้วก็อยู่กับเกม Dragon Nest Mobile เซิร์ฟจีนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอาชีพของน้องแว่นของเราหรือน้องปืนนะครับ อ่า กดเข้าไปกันเลย ผมก็จะมาแนะนำอาชีพตามข้อมูลที่ผมรู้นะครับ ผมไม่ได้หามาจากแหล่งไหนนะครับ ก็จะมาแนะนำอาชีพตอนเลเวลสิบห้าและก็สี่สิบห้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักผมเล่นนะครับ อ่า ก็กดเข้ามานี่ตรง skill นี่อบัง อาชีพปืนเนี่ยนะครับ เป็นอาชีพที่บอกเลยว่ามันเก่งทางด้าน พี วี พี มากครับ พี วี พี นะครับ มันเก่งทางด้าน พี วี พี มาก อ่า แต่ว่ากับการลงเนสนะครับ มันรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ จากการลงเนสนะ อ่า แต่ พี วี พี เป็นตัวที่เก่งมาก เพราะว่าหนึ่งคือมันมีอยู่สองสาย ผมจะพูดเลยก็คือ เอิมสายเวทกับสายป้อมนะครับ ในด้าน พี วี พี ผมคิดว่าสายป้อมอ่ะ เป็นอะไรที่โหดมากนะ ผมขอเรียกอย่างนี้ สายป้อมกับสายเวทนะครับ อ่า ทางด้านสายป้อมนี่เป็นอะไรที่โหดมาก ในด้าน พี วี พี นะครับ แต่ถ้าแบบลงเนส ลงดันเนส มันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่เนี่ย ก็ถือว่าโหดอยู่แหละ แต่ถ้าเป็นทางด้านของสายเวทนะครับ มันก็โจมตีหนักพอควรนะครับ อ่า ลงเนสก็น่าจะเหมาะอยู่ครับ พี วี พี ก็โหดด้วย แต่ไม่โหดเท่าสายป้อมนะครับ ก็จะพูดกันทีละอย่างเลย ก็นี่ มาพูดกันด้านสายป้อม สายป้อมเป็นอาชีพที่ เอิ่ม ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่โหดร้าย <laughs> เป็นอาชีพที่แบบแทบจะไม่ทำ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเองนะครับ ก็คือ มันจะมีเริ่มต้นให้คือนี่ เสกหุ่นยนต์มา อ่า เสกหุ่นยนต์มา แล้วถ้าเราเลือกสายป้อมนะครับ หุ่นยนต์จะเป็นตัวที่ตีแรงมาก แล้วตีสตัน เป็นอาชีพที่มีสตันที่แบบสุดยอดครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เป็นตัวเป็ดนะครับ ซึ่งเป็ดเฉยๆมันไม่ได้โหดอะไรหรอก มันแค่พ่นไฟธรรมดา แต่ถ้าแบบเลเวลเราเลเวลสูงไปเรื่อยๆ มันจะมี skill ของเป็ดครับ คือนี่เป็นสายฟ้า เป็ดจะเป็นแบบมีสายฟ้าปล่อยรอบตัว อ่า แล้วถ้าเลเวลสูงไปอีก ก็จะมีอะไรครั้งนี่ เหมือนแบบบอกสัญญาณแล้วก็จะระเบิดเป็นปล่อยไฟปล่อยอะไรเนี่ยครับ ทำให้เป็ดตีแรงขึ้นและมีซีซีสตันนะครับ ซึ่งโหดมาก แล้วก็เลเวลประมาณ สี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับ ก็จะมีไอ้นี่ เป็นป้อมน้ำแข็ง ซึ่งมันยิงรัวและยิง ซี ซี ได้โคตร โคตรจะโหดนะครับใน พี วี พี นี่นะ นะฮะ แต่ก็ตามนั้นครับ ลงเนสมันเวลาตีบอสตีอะไรมันบอสมันไม่ติด stun อยู่แล้วเนาะ เออ แล้วก็ ulti ครับ ulti ตอนเลเวลสิบห้านะครับ เป็น ปืนขนาดใหญ่นะครับ ยิง ยิงไม่รู้ว่ายิงกี่นัดนะ แต่แบบสร้างความเสียหายได้รุนแรงมาก แล้วก็มี ซี ซี ติดตัว แล้วก็อีกอันหนึ่งตอนเลเวลสี่สิบนะครับ เป็น ulti ตอนเลเวลสี่สี่ สี่สิบ อ่า ไม่มี ซี ซี นะครับ บอกก่อนโดนไปแล้วไม่ stun ไม่อะไรเลย อาจจะล้มบ้าง อาจจะมีแบบ stun บ้าง แต่ว่าแบบ คือมันเน้นทำ damage ครับ อันเนี้ย อ่าฮะ แล้วก็จะพูดแยกของด้าน สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า ก็แยกไปสองอันนะครับ คือสายป้อม สายป้อมคือใช้หุ่นยนต์อย่างเดียวเลย ก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เป็นป้อมยิงที่ยิงโคตรแรงนะครับ บอกก่อน แล้วก็จะผมลืมพูดอันนี้ไปของ skill ของเป็ดนะครับ คือ skill นี่ต้องกดใช้เอง แต่ว่าจะให้เป็ดเป็นระเบิด คล้ายๆเป็นระเบิดตัวเองครับ แต่ว่าเป็ดไม่ตายนะ ไม่ได้ให้ไปบี ไม่ได้ให้พีชีพนะ <laughs> ไม่ได้ให้พีชีพ แต่ว่าแบบให้เป็นระเบิดแล้วแบบ ระเบิดแรงมากครับ แล้วเป็ดจะเสกได้ตั้งสองตัวนะครับ นะ บอกก่อน พูดถึง สี่สิบห้า นะครับ อันจะพูดถึงอันนี้ก่อนนะครับ พูดถึงไอ้ที่เป็นลูกดาวเนี่ยครับ เป็นแบบอาชีพที่เราตีเองครับ ไม่ต้องไม่เน้นป้อมอะไรมาก ถ้าเล่นอาชีพเนี่ยครับ เราจะตีเองแล้วตีแรงมาก ก็คือ skill เนี่ยเราใช้เอง เราตีเองหมด พวกเนี้ยเป็น skill ที่เราโจมตีด้วยตัวเองนะ แล้วก็เราจะไม่ใช้เป็ดครับ ถ้าเล่นอาชีพแรกนี่นะ เราจะไม่ใช้เป็ด เพราะมันไม่ได้มี เพราะมันตอนเลเวลสี่สิบห้ามันไม่ได้มี skill ของไอ อี เอ็กซ์ นะครับ อ่า แต่เรายังใช้หุ่นยนต์อยู่ เพราะจะมี skill หนึ่งของ สี่สิบห้า ทำให้หุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์เสกสายฟ้าอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งผมเรียกมันว่าสายป้อมนะครับ เป็นอาชีพที่ผมเล่นอยู่แล้วแบบโหดมาก ก็คือเนี่ยครับจะมีตัวนี้อยู่ ยิงแรงมากแล้วก็ อี เอ็กซ์ นี่ตอนเลเวลห้าสิบเราจะได้ครับ สั่งให้เป็นระเบิดแล้วระเบิดแรงมาก ปุ้ม บุ้ม บุ้มนะ ระเบิดแรงมากครับ แต่ผมยังไม่ได้นะ หกสิบดี เลเวลหกสิบนะ อ่าฮะ เลเวลหกสิบ ประมาณนั้นครับ ก็พูดกันจบแล้วเนาะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เน้น ซี ซี เน้น ซี ซี เน้นโจมตี stun นะครับ อ่า แต่ว่าถ้าแบบเจอพวกบอสพวกอะไรไม่เหมาะกับการลงเลนครับ คือมันไม่ บอสมันไม่ติด stun อยู่แล้วเนาะ มันเหมาะกับ พี วี พี ตีคนตีอะไรครับ แต่ว่าถ้าหุ่นยนต์ตาย อ่า ถ้าสายป้อมเนี่ยครับ ถ้าคุณเลือกสายป้อมนะ คือสายนี่นะ อันที่สองเนี่ยนะ ถ้าคุณเลือกสายป้อม ถ้าหุ่นยนต์คุณตายหมด ก็คือจบนะครับ คุณจะทำอะไรไม่ค่อยได้เลย นะฮะ คุณทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ยิ่งเป็ดเนี่ยเลือดน้อยๆ หุ่นยนต์นี่ถือว่าอึดแล้วครับ แต่ถ้าหุ่นยนต์ตายแล้วเป็ดหมด ก็คือจบนะครับ โดนฆ่าอย่างเดียว ตายอย่างเขียด แต่ถ้าคุณเลือกสายโจมตีเอง สายโจมตีเองก็โหดครับ สตันเยอะด้วย แต่ว่ามัน คือมัน ตีไม่แรงเท่าสายป้อมนะครับ แต่ว่ามัน มันก็ มีโอกาสชนะกว่ามากกว่าสายป้อม ถ้าหุ่นยนต์ตายหมดนะครับ อ่า ก็จะพูดกันอีกอันหนึ่งเลยเนาะ ก็คือสายเวท สายเวทนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ว่าเป็นอาชีพที่โหดร้ายอยู่แหละ ผมเคยเจออยู่ ผมเคยเล่นกับเพื่อนผมอยู่เนาะ เอากดไปปึ๊บ ก็อาชีพนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ก็จะพูดทางด้านอันติก่อนเลยเนาะ อันติอันแรกครับ เป็นการเสก เขาเรียกอะไรนะ คิสตัน คิตตันใช่ไหม นะฮะ เป็นการเสก ไอ้น้ำน้ำสีม่วงๆเนี่ยครับ รอบตัว เป็นเวลา เป็นเวลา เป็นเวลาประมาณ ห้าวิได้ครับ อ่า ก็จะตีแรงอยู่นะ ผมเคย ผมเคยเจออยู่ แล้วก็อันติตอนเลเวลสี่สิบครับ อันนี้เป็นอะไรที่โหดมากครับ คือ น่า ตีแรงแล้วแบบสตันเนี่ยโคตรรัวนะครับ แล้วอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เน้นโจมตี เน้นทำพลังโจมตีในแบบความเร็วนะครับ คือ เนี่ยพุ่งไปตีปุ้มปุ้มปังปังแล้วแบบ เน้น damage จาก overheat ครับ ก็คือติดไฟบ้าง ติดพิษบ้าง อะไรพวกนี้ครับ ติดพิษ ติดไฟ ติดน้ำแข็ง ติดอะไรครับ อย่าง skill เนี่ย นะฮะ ติดพิษ ติดไฟ ติดน้ำแข็ง อะไรพวกนี้นะครับ และเป็นอาชีพที่แบบ ผมคิดว่ามันเก่งนะ แล้วแบบ ถ้าแยกไปตอนเลเวลสี่สิบห้านะครับ อ่า พูดถึงสองสายก่อน สายแรกนะครับ เป็นสายที่แบบ เน้นตีเองครับ เน้น overheat อ่ะ เน้นให้มันติดไฟอ่ะ ติดไฟหรือติดน้ำแข็ง ติดพิษอะไรพวกนี้ครับ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้ละ แต่เน้นให้มันเนี่ย ติดไฟครับ บุ้มเนี่ย ติดไฟติดน้ำแข็งแล้ว stun แบบบ่อยมากครับ ก็คือเป็นอาชีพที่โจมตีหนักพอควรนะครับ เหมาะกับการลงเนตมากนะฮะ เพราะมันค่อนข้างตีแรงนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือ skill delay ค่อนข้างนานครับ ค่อนข้างนานนะ อย่างแบบ skill ulti เนี่ยรี delay ประมาณหกสิบอย่างเงี้ย ไอ้ถ้าใช้นี่เจ็ดสิบห้าเงี้ย ซึ่งมันนานมากนะครับ และเป็น ulti ที่ต้องจำเป็นต้องใช้บ่อยมาก และ skill ที่เห็นเขาใช้บ่อยๆคือเนี่ยครับ สายโจมตีนะ คือมือ มือน้ำแข็งกับเข็มฉีดยาเนี่ยครับ delay แปดวินี้ ถ้าลงเนตบางครั้งนี่แปดวินี่สำคัญมากนะครับ ดี skill delay ไม่ทันอย่างเงี้ย อ่า แต่ถ้าอัพเลเวลสูงๆผมไม่รู้นะว่า delay จะลดเปล่า อาชีพแรกก็เน้นโจมตีเองครับ เน้นทำ damage จากไฟจากน้ำแข็งนะ เป็น damage เป็น damage จากเวลาที่ติดตัวอะไรประมาณนี้ครับ และเป็นอันที่สอง จะกลายเป็น support ทันทีครับ ก็คืออย่างน้อยคือมี heal ตัวเอง มี heal ตัวเอง แล้วก็นี่ ยิงเป็นรูปหัวใจนี่ เดี๋ยวก่อนครับปึ๊บ เอาไม่หายฮะ ยิงเป็นรูปหัวใจนี่ครับ ซึ่งตีแรงมากแต่ว่า ตีคือเป้าหมายเดียวครับ เป้าหมายเดียว ก็ยิงได้หลายเป้าหมายอยู่ครับ แต่ว่าที่แบบมันคือมันยิงทะลุครับ เน้นยิงทะลุแล้ว คือมันตีสั้นนะนะฮะ แต่ว่าตีค่อนข้างแรงครับ แต่ว่ามันก็ดีอยู่ skill เดียวแหละ แล้วก็อันนี้ นี่ คือมันอาชีพปืนนี่เป็นอาชีพที่ support นะครับ เป็นแบบ เป็น sub damage อะ คือมันไม่ตีแรงมาก ไม่อะไรมากนะครับ ก็คือมันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะจากการลงเนต ไม่เหมาะพี มันเหมาะกับการ พี วี พี ครับ แต่มันเหมาะกับการลงเนตครับ แล้วถ้าคุณเลือกสายเนี่ยครับ คุณจะกลายเป็น support sup เขาเรียกว่าอะไร เป็นพ่อพระอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบ skill นี้ heal นะครับ heal แรงมาก บอกเลยครับ อยู่กันสี่ห้าคนนี่ ลงเนตหกคนอย่างเงี้ย ลงเนตม่วงหกคนอย่างเงี้ย เขาเรียกกันเนตฟรีครับ แบบอยู่กันสี่ห้าคนเนี่ย แล้ว heal กันเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ คือ heal แรงมาก ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ นะฮะ ก็อาชีพที่แนะนำครับ คือ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ นะ คือถ้าเน้น พี วี พี ให้เน้นสายป้อมครับ คือสายป้อมคือป้อมเต็มตัวไปเลย ไม่ต้องเน้นตีเอง เพราะมันแบบเอาตัวรอดยากครับ แต่ถ้าเน้นลงเนตเน้น support เพื่อนให้แบบเป็นสายเวทครับ นะครับ อ่า โอเค ก็ขอจบกันไปเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นด้วยก็แอดมาได้นะครับ เพื่อนผมมันมาคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะ อยากได้คลิปสอนโหลดผมก็สอนโหลดไปละ อ่า โอเค ก็ขอจบกันไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
Money in the bank, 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 but Alexander Wang ทำชุดพับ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 เพลงสัตว์และทุกๆครั้งที่ตื่นขึ้นมากูยังคงแต่งกายจากเมียมันนอนตะแคงมันจะแค่แสลง